ลัศมีตกใจเมื่อเห็นริชชีเข้ามาในลิฟต์มีคนยืนจามเขาดีใจที่เห็นเธอขอให้ฟังเขาแต่เธอก็รีบออกลิฟต์ไปเขาจะตามแต่คนกลูเข้ามาจึงได้แต่ตะโกนเอ่ยชื่อเธอลิฟต์เลื่อนไปอีกชั้นเมื่อประตูเปิดเขาก็วิ่งออกตามหาเธอชาลูค้นหาโทรศัพท์ไม่เจอแต่เมื่อคืนเพื่อจะโทรหาลัศมีบลานี่เดินไปหยิบมือถือที่วางไว้ที่เตียงส่งให้ชาลูเห็นสายที่ไม่ได้รับจากริชีบรานี่ถามว่าพวกเขาจะได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งไหมชาลูบอกว่าลัศมีไม่สามารถจะทนต่อการทรยศได้และลัศมีก็ไม่ต้องการแม้แต่จะเผชิญหน้ากับเขาอายุธขับรถมาหน้าปากซอยทางไปบ้านลัศมีเขาอยากจะพบเธอพูดคุยกับเธอเขาก็ขัดแย้งในใจว่าจะไปขอโทษที่บ้านดีหรือไม่ เขาเห็นชาลูเดินออกมาจากซอย ชาลูตำหนิเขาถามว่ามาที่นี่ทำไม คุณรู้หรือไม่ว่าพวกคุณทำอะไรกับพี่ของฉัน และตัวเธอก็ไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้จากเขา ตอนที่พี่กำลังจะแต่งงาน พวกเรามีความสุขมาก แต่พวกคุณก็หักหลังเรา เป็นการพิสูจน์ว่าลัศมีคิดผิดที่แต่งงานไปกับครอบครัวของเขาอายุธบอกแต่ไม่ใช่ลุงของเขา ลุงรักลัศมีมาก ลุงต้องการจะเห็นพวกเขากลับมาอยู่ด้วยกัน ลุงพยายามอย่างเต็มที่ ตัวเขาเองก็สนับสนุนลุงเช่นกัน ชาลูบอกอันที่จริง เธอไม่ควรตำหนิเขากับลุง เพราะทั้งสองไม่ผิด เมื่อริชีแต่งงานกับลัศมีแล้ว ลัศมีจะไม่มีสิทธิ์รู้ความจริงเลยหรือเขาแซงทำเป็นรักเธอได้อย่างไรกัน ฉันไม่ต้องการจะเห็นริชี เพราะถ้าฉันเห็นเขา เขาจะทนคำพูดฉันไม่ได้ คุณอายุธบางทีคุณอาจจะรู้สึกแย่ที่ฟังคำพูดของฉัน แต่ฉันทนไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องของพี่สาวฉัน อายุธบอกเขาเข้าใจ และขอให้เชื่อใจเขา เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อริชี แต่เขาแค่อยากจะเห็นลัศมีสักครั้งจากที่ไกลๆเท่านั้นสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ ลุงเสียใจมาก ลุงกับป้าถึงกับตบริชีในสิ่งที่เขาทำ ลุงอยากจะให้ลัศมีกลับไป เพราะลุงถือว่าลัศมีเป็นลูกสาวของลุง ลุงอยากทราบว่าตอนนี้ลัศมีสบายดีไหม เขาไม่ได้มาเพื่อจะแก้ตัว ช่วยบอกเขาทีว่าลัศมีของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ชารูก็เดินพละไปลัศมีมาสอบถามเพื่อสัมภาษณ์งานพนักงานต้อนรับขอให้เธอรอเพราะการสัมภาษณ์ล่าช้าออกไป วิชาญก็เดินชนลัศมีเขาเดินออกไปก็เจอกับริชีถามริชีว่ามาทำอะไรที่นี่เพราะสำนักงานของเขาอยู่ชั้นบนและชั้นนี้เป็นสำนักงานของเพื่อนเขาที่กำลังจะขายอยู่เขาเลยคิดว่าริชีจะมาซื้อมันริชีบอกเขายังไม่ได้คิดและขอตัวพละไป ริชชีเข้ามาถามพนักงานต้อนรับเกี่ยวกับลักษมีเธอบอกลักษมีไม่ได้มาที่นี่เขากำลังจะผละไปเห็นลักษมีนั่งอยู่ในห้องผ่านกระจกเขาคิดว่าลักษมีไม่ได้บอกชื่อของเธอพนักงานต้อนรับอาจเข้าใจผิดผู้สัมภาษณ์ขอให้ลักษมีกรอกแบบฟอร์มเพื่อการสัมภาษณ์รอบสุดท้ายในวันถัดไปลักษมีรับแบบฟอร์มมายืนกรอกเอ่ยขอบคุณพระเจ้าในใจที่ริชชีไม่ได้ตามเธอมาเธออยู่ได้โดยไม่มีเขาในเมื่อเธออยู่ได้โดยไม่มีพ่อแม่และเขาก็ไม่เคยรักเธอผู้สัมภาษณ์เดินมาถามว่าโอเคไหมเมื่อเห็นเธอน้ำตาไหลเธอก็บอกว่าฝุ่นเข้าตาราโนมาที่สำนักงานทนายความทนายยื่นใบหย่าให้ราโนทนายถามถึงค่าธรรมเนียมเธอนึกว่าได้ฟรีแล้วก็รีบกลบเกลื่อนว่าล้อเล่นเธอรับรองว่าจะจ่ายค่าธรรมเนียมให้แก่เขาเมื่อการหย่าร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วก็รีบผละไปทนายถึงกลับไปไม่เป็นริชชียืนอยู่ที่รถเขารับสายจากอายุธในระหว่างคุยเขาเห็นลักษมีเดินมาจึงตัดสายวิ่งไปหาเธอริชชีเข้ามาจับแขนเธอก็มองเขาอย่างไม่พอใจเขาปล่อยมือและเอ่ยขอโทษขอให้เธอให้โอกาสเขาได้พูดสักครั้งถามว่าทำไมเธอถึงไม่พูดเธอก็ถามว่าอยากรู้ไปทำไมเขาก็บอกช่างเถอะช่วงนี้คุณไม่มีเวลาให้ผมลักษมีบอกเธอไม่มีเวลาสิ่งที่เหลือติดตัวเธอตอนนี้เหลือแค่เวลาเท่านั้นคุณอยากคุยใช่ไหมงั้นตอบคำถามฉันก็แล้วกันคุณเห็นรูปถ่ายในห้องเขาหรือไม่ริชชีก็นึกถึงภาพงานแต่งของพวกเขาที่ฉีกส่วนของลักษมีออกไปริชชีบอกเธอว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจเขาลักษมีบอกเธอรู้สึกแย่จนถึงตอนนี้คุณและครอบครัวคุณหักหลังฉันและครอบครัวริชชีก็ขอให้ลักษมีฟังและขอโอกาสลักษมีถามว่าคุณเห็นน้ำตาและความโกรธเหล่านี้ไหมซึ่งคุณเป็นคนมอบให้ฉันไม่ใช่แค่เลวแต่เลวมากฉันเจ็บปวดมากจนตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรแล้วคุณไม่สามารถจะรู้สึกได้ถึงส่วนที่ฉันเจ็บเพราะคุณไม่มีหัวใจฉันเสียใจที่พบคุณฉันขอสาปแช่งในวันที่ฉันพบคุณเธอก็เดินไปโบกรถสามล้อจากไปทั้งน้ำตาแล้วรีบปาดน้ำตาทิ้งบอกตัวเองว่าอย่าร้องไห้เพราะเธอไม่ต้องการมีน้ำตา ต่างฝ่ายก็ต่างนึกถึงความทรงจำของแต่ละคนอายุธมาถึงที่นั่นริชีกอดเขาร้องไห้ระบายความเจ็บปวดออกมาอายุธถามว่าเกิดอะไรขึ้นริชีบอกว่าเขาได้คุยกับลัศมีแล้วเธอบอกไม่เคยเห็นผู้ชายที่แย่ที่สุดอย่างฉันเธอก็สาปแช่งวันที่เธอพบฉันเขาก็ร้องไห้อีกครั้งริชีบอกกับอายุธว่าทุกคนต่างก็ด่าฉันอายุธบอกเป็นเพราะทุกคนต่างก็เจ็บปวดริชีเขาบอกว่าอันที่จริงเขาควรที่จะดีใจด้วยซ้ำและมีความสุขในการได้สิ่งที่ต้องการในชีวิตได้ความรักกลับมาริชกากลับคืนมาแต่เป็นว่าเขากลับไม่มีความสุขลัศมีเจ็บปวดฉันก็เจ็บปวดและมันไม่ใช่อย่างที่นายคิดฉันรักมาริชกาแต่ลัศมีนั้นเป็นความสงบสุขในชีวิตของฉันลัศมีเอาความสงบสุขคืนกลับไปกับเธอด้วยอายุธบอกเขาเข้าใจทุกอย่างกลับบ้านกันเถอะริชีบอกเขาเอารถมาอายุธบอกที่เขาดุและตะโกนใส่นายนั้นเพราะว่านายเป็นพี่ชายและเป็นชีวิตของฉันนายเข้าใจไหมทั้งสองก็สวมกอดกันเขาขอให้ริชีขับรถดีๆและกลับบ้านอายุธผละไปริชีจะขึ้นรถมองเห็นคู่รักคู่หนึ่งเดินมาเขาเห็นชายหนุ่มปกป้องหญิงจากการที่รถขับมาใกล้จะเฉียวชนเขาก็นึกถึงการช่วยชีวิตลัศมีนึกถึงช่วงเวลาความสุขของพวกเขาบานี่ขอร้องให้ชารูอย่าได้ร้องไห้ชารูบอกอายุธกังวลเกี่ยวกับลัศมีเขามีน้ำตาไหลเมื่อพูดถึงลัศมีแต่ตัวเธอก็ได้ดุเขากลับไปเธอจะไม่ให้ปฏิภาณของตัวเองอ่อนแอจะต้องเข้มแข็งและถ้าหากอายุธหรือริชีมาถามบรานี่อย่าได้ใจอ่อนต่อพวกเขาราโนกลับมาบ้านได้ยินสองพี่น้องคุยกันปรีธามเข้ามาถามว่าไปไหนเขาถามเกี่ยวกับเนฮาราโนบอกเนฮาไปงานแต่งของเพื่อนราโนก็เล่นละครแสดงความเห็นอกเห็นใจกอดสองพี่น้องและขอให้ชาลูทำเมนูจานโปรดของลัศมีราโนขอให้บรานี่นำฮันวาที่เธอทำให้ลัศมีมาวางที่โต๊ะปรีธามเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่งงานกันมา 24 ปีเขารู้จักเธอดีถามว่าตอนนี้เธอกำลังทำอะไรลัศมีกลับมาบ้านได้ยินบรานี่คุยกับชารูในครัวว่าราโนได้ทำอาหารโปรดให้พี่แต่ริชีครอบครัวและลุงวิเรนดาที่เธอคิดว่าดีนั้นกลับกลายเป็นคนไม่ดีลัศมีขอให้บรานี่อย่าพูดไม่ดีเกี่ยวกับลุงแบบนั้นลุงสนับสนุนเธออยู่เสมอบรานี่ถามว่าจะกลับไปไหมถ้าลุงเขาโทรมาและขอโทษจากใจจริงลัศมีปฏิเสธจะไม่กลับไป บรานีและชาลูมาหาลัศมีขอโทษที่พูดถึงริชีและครอบครัวของเขาลัศมีบอกเธอไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นไม่ใช่แค่ริชีและมาริชกาแต่สมาชิกทุกคนในครอบครัวนั้นต่างก็หักหลังเธอริชีทรยศต่อเธอมากที่สุดและพรากครอบครัวไปจากเธอเธอรู้สึกได้ว่าเธอได้ทิ้งครอบครัวของเธอออกมาและมาอยู่ที่นี่เธอไม่สามารถจะยกโทษให้พวกเขาได้แต่ก็ไม่สามารถลบพวกเขาออกจากใจได้เช่นกันชาลูขอให้ลัศมีใช้เวลาลัศมีมองอาหารบนโต๊ะพึมพำว่าเป็นเมนูโปรดของลุงและริชีปรีทามถามราโนในห้องว่าเธอจะทำอะไรโดยทำตัวน่ารักต่อหน้าพวกเขาราโนบอกฉันต้องทำงานฉันทำทุกอย่างเพื่อการแต่งงานของเนหาปรีทามถามว่าคุณต้องการทำอะไรกันแน่ราโนทำเอกสารหล่นปรีทามหยิบมาดูพบว่าเป็นเอกสารการหย่าร้างและค่าเลี้ยงดูปรีทามถามว่าต้องการจะให้ลัศมีหย่าราโนบอกมันเป็นแฟชั่นที่เกิดขึ้นในมุมไบปรีทามบอกชีวิตของลัศมีจะพังพินาศและตัวเขาจะไม่ยอมปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นราโนเตือนเขาบอกว่าเธอจะทำไม่มีใครขวางได้เธอจะทำในสิ่งที่เธอต้องการเธอก็ดึงเอกสารออกจากมือเขา